มาดูคำถามข้อนี้นะคะ คุณผู้ชมถามเข้ามาค่ะว่าถ้าหากต้องการที่จะสื่อค่ะว่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยใส่เสื้อแบบเดียวกับเราเลย จะพูดภาษาอังกฤษว่ายังไงดีคะ พูดอย่างนี้ได้ไหมคะ I have the same shirt like you หรือ you wear the same shirt as me สองประโยคนี้เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆ ถ้าเป็น you wear the same shirt as me อันนี้จะแปลว่าใส่เสื้อเดียวกันกับฉันเป็นประจำ เพราะว่ามันเป็น present tense นะฮะเป็น present simple ซึ่งไม่ค่อยใช้นะครับ
อืม
ถ้ากำลังใส่เสื้อเดียวกันกับฉันนะฮะ หรือว่าแบบเดียวกันกับฉันก็คือ you you are you're wearing เติม
อืม
ing เป็นกำลังใส่นะฮะ you're wearing the same shirt as me ทีนี้นะครับเราเห็นว่าเราใช้คำว่า
อือหือ
as นะฮะไม่ใช่คำว่า
ค่ะ
uh, like นะฮะถ้า like your shirt is like mine ก็ได้ก็คือเสื้อของคุณเป็นเหมือนของฉันนะฮะแต่ว่า
อืม
like ก็คือแค่เหมือนนะฮะหรือคล้ายนะฮะไม่ได้เป็นเหมือนกันเป๊ะเหมือนคำว่า same นะฮะ
อ๋อ
same เพราะว่า I am wearing the same shirt as you ก็คือใส่เสื้อตัวเดียวกันหรือแบบเดียวกันนะฮะ
อือหือ ค่ะ
หรืออ่าสมมุตินะครับอาดัมบอกว่า I have the same car as you ก็คือมีรถคันเดียวกันกับคุณนะฮะ
อืม ค่ะ
นะฮะแต่ว่าเอ่อไม่ได้ใช้คำว่า like นอกจากว่าเราจะบอกว่าอ่า my car is like yours ก็คือใช้คำว่า
อือหือ
like ในฐานะที่มันเป็น adjective นะฮะเพราะว่า
ค่ะ
like บางทีก็แปลว่าชอบใช่ไหมครับ เช่นถ้าเราบอกว่า
อ่า
I like sushing นะฮะอันนี้พูดด้วยความจริงใจนะครับ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
Yes, I like sushing so much.
I like you too
Really?
อ่า
Oh, that makes me so
นานๆ ทีเราจะดีกันแบบนี้นะคะ
<laughs> makes me feel so happy ทำให้มีความสุขมากนะครับ แต่ถ้าเราบอกว่า I'm ฮะมีมี I am I'm like sushing นะฮะก็คือ I am นะฮะทำให้ like กลายเป็น adjective ที่แปลว่าผมเป็นเหมือนซูชิงนะฮะ
อือหือ คือเป็นคนดี
อ่าใช่ เป็นคนดีนะฮะ เป็นคนที่สวยฮะ
อันนี้คือแบลค่ะ
<laughs> แบลนะฮะ หรืออ่าสมมุติเราจะใช้คำว่า similar นะฮะ similar นะฮะ
อืม
สะกดนะฮะ S I M I L A R นะฮะ แต่ไม่ได้ออกเสียงว่า similar นะครับ
อือหือ
ออกเสียงว่า similar
similar
ใช่ เหมือนจะเป็น L E R similar ซึ่ง similar จะใช้กับคำว่า to
ค่ะ
My car is similar to your car หรือ my shirt is similar to your shirt หรือถ้าตัด
อืม
shirt นะครับ เติม s yours to yours ก็เป็นของคุณนะฮะ yours my uh, watch นะฮะไม่มีนะครับ แต่สมมติมีนาฬิกาข้อมือนะครับ my watch is similar to yours นะฮะ oh, you have one. You have one.
Yeah,
Yeah, I, I guess my watch isn't similar to yours because I don't have a watch.
it's invisible.
It's invisible. <laughs> Yes. มองไม่เห็นเลยนะ <laughs> อันนี้คือ similar to นะครับคล้ายกับนะฮะ
ค่ะ
คล้ายคลึงนะฮะ หรือละม้ายนะครับ ถ้าจะใช้คำแบบ
โอ้โห
ที่
โอ้โห
นี่นะครับละไม้นะฮะ
ละไม้คล้ายคลึง
<laughs> ละไม้กับของคุณนั่นเองนะครับ หรืออีกคำหนึ่งที่ได้ยินบ่อยนะครับก็คือ same old same old นะครับซึ่งมันเป็นคำตอบสำหรับคำถามว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีคนถามว่า how have you been หรือถ้าเป็นรูปแบบอ่าภาษาพูดนะครับที่สั้นลงนะฮะกระชับลงก็คือ how you been how you been
How you been? How you been?
I've been good I've been great หรือตอบสั้นๆครับ same old same old
อื
same stuff different day ก็คือเหมือนเดิมนะครับ
ม
ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนในชีวิตของฉันนะฮะ
ค่ะ
same old same old มีการเชื่อมเสียงด้วย
โถ
same old
Same old
same old
แล้วเวลาคนไทยพูดว่าอะไรสักอย่างเหมือนเหมือนกันบอก same same ได้ไหมคะ
ก็ได้แต่ไม่เข้าเอ้ยจริง ๆ เข้าใจนะครับ แต่ว่าไม่ใช้กันนะครับมัน
อืม
ผิดนะฮะ
Your shirt is same same
อ่า I have same same shirt you นะครับฝรั่งอาจจะงงได้
เอ่อ
แต่ว่า
อ่ะงั้นขอเผื่อเพื่อความกระจ่างอีกรอบหนึ่งต้องพูดว่ายังไงเป๊ะเป๊ะถ้าจะบอกว่าเสื้อเหมือนกัน
อ่า I have the same shirt as you นะฮะหรือเราบอกว่า
อ่า
it is the same มันเป็นเหมือนกันนะฮะ it is the same
ค่ะ
it is the same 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 นะ ไม่ใช่ same same แต่ same same น่ารักนะฮะ
ไม่มี same same <laughs> คุณผู้ชมคะนั่นก็คือวิธีการที่จะพูดนะคะว่าอะไรสองอย่างเนี่ยที่มันเหมือนมันคล้ายคลึงกันนะคะ จะพูดภาษาอังกฤษว่ายังไงถ้าไม่ใช่ same same ค่ะ
เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วคุณพูดภาษาอังกฤษได้ แค่ต้องเพิ่มความมั่นใจ และแก้ปัญหาให้ถูกจุด แก้ง่าย ๆ ด้วยการมาเรียนกับอดัมครับ จากประสบการณ์การสอนมากกว่า สิบห้า ปี อดัมได้พัฒนาหลักสูตรสำหรับคนไทยโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สฝึกออกเสียง ฟินแลนด์อ่านว่า Finland Finland โอเค อันนี้บ่งบอกว่าอาจจะจำได้ไหม อันนี้ก็เน้นพยางค์ขึ้นสูง Fin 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 พยางค์ไม่เน้น Land Land Finland Finland เหมือนกันครับ ชุมชนครับ community อ่านว่า community community คอร์สฝึกฟังที่เรียนได้ตั้งแต่เด็ก Good morning.
Mm.
How did you sleep last night?
Mm. And then if it's British accent, good morning. How did you sleep last night?
คอร์สวลีติดปากฝรั่ง phrasal verbs
I ran into my old girlfriend at the mall. It was super awkward.
Oh crap, that sucks นะฮะเซ็งเป็ดนะฮะ เจอแฟนเก่าโดยบังเอิญที่ห้างสรรพสินค้านะครับ คอร์สไวยากรณ์เพื่อการสนทนา Have you ever เอาง่ายๆนะฮะ เคยทำสิ่งนี้มาก่อนไหม Have you ever do did done ฮ่าฮ่า Have you ever done this before? Have you ever done this คือตัด before ก็ได้นะฮะ หรือมี before ก็ได้นะฮะ อังกฤษธุรกิจและคอร์สเรียนสำหรับองค์กร Uh, how about you tell me about your strengths?
Okay, so to begin with, I would say I'm positive and enthusiastic. And also I would say I'm on the ball and I rarely drop the ball.
ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวและเดินทาง All right, may I see your passports?
Here you are.
Okay, Mister Robinson, your flight departs at quarter after two. Do you have any luggage to check?
Yes, we've got two suitcases.
รับรองว่าทุกคอร์สของอดัมเรียนสนุกเข้าใจง่ายจำได้ไว และที่สำคัญนำไปพูดได้จริงแน่นอนครับ
แล้วเจอกันในคลาสนะครับ I'll see you in class.
Now do what you do.